ที่อบมะจักกับปวัตนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมะยังพระกวาภารนาสียังวิหารติอิสิปัตเนมิทักมิคาาเยตันตระโคประกวาปชาวิกเยพิกุอมันเตสตเทวเมพิกเวนตาปปาชิเทนะนาเสวิตัมาโยจกคังฆาเมสุกามาสุขันติกานุโยโกหินคัมโม O tujani ko anari yo anantasan ito yo jayang atakilaman matanuyo ko tuko anari yo anantasan ito. E te te pikawe upo ante anupakam ma matima padipata tatakate na abisambun tajaku. Karaniya na karani u ba samaya a ya ya samputa ya ni ya sangwatati tatik, jasa samaca sa bi tata katena a pisam jak na karani u ba samaya ya samputa ya ya sangwatati

अयंघो साभिगवे पतिपथा तथा कथेन अभिं सम्भुन्था चकुकारनीयाकारणी उपासमाय अभिञ्जाय शम्भुधाय निपानाय संवर्तति इदङ्कोपानाभिगवे दुःखं हरिः सज्जां चातिपि तुखा चरापि दुःखा मर छन्फी तुक् खं सो गा परिधे वधुखतो मध सुपाया साभि तु खां पिये इषं पयोखो दुःखो भिये विभयोखो दुःखो यं वि सं तं वि खं सं नजुपथा न गिता दुःख इतं गोपनाभिकवेतु घासमुतयो हरियासन्तं या यं तन्हं पोनो भविका नन्द्युराखसाहकाथन्तरा तन्तराभिनन्दिनीशयातितं काम तन्नाभाव तन्नाविभावतन्ना Iang ko banabi gawe tu gani Ro ya sancang yo dansaye wattan aya ase sawwirakani roto cakopatinit sang o mudi anakala maewa, อริโยอตังคิโกมังโคสยยาติตังสัมมาธิติสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโยวสัมมาสติสัมมาสุมาธิ ทุกังอริทุกังอริยสัจจันติเมภิกขเวทุกฺเเนานุสฺสุเตสุํธมฺเมสุํจักขุํอุทปฏฺฏิยานังอุทปฏฺฏิปญฺญาอุทปฏฺฐิวิชฺชาอุทปฏฺฏิอนฺโลกํอุทปฏฺฏิตํโคปนิทํทุกฺขาอริยสจํปวินฺเญยันติเม พิกเวบุบเปอนานุสต์เตสุงธรรมเวสุงจักขุนทาปฏิญาณังอุทาปติปัญญาอุทาปติวิชาอุทาปติอโลโกอุทาปติทังโกปานิทังทุกขาอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวบุบเปอนานุส สุเตสุงธรรมเมสุงจักคุงอุทาปฏิยานงอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิอีทั้งทุกขสมุทโยอาริยสัจจันติเมพิกเวบุมเปอนานุตสุเตสุงธรรมเมสุงจักคุงอุทาปฏิยานงอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอโลโกอุทาปฏิ तङ्कोपनिथं तु का समुतयो आरियासञ्च पाहा तन्भन्ति मे भिगवे भुम्भे हनानुसुते सुङ्थं मे सुङ् चु उथापति यानं उथापति पञ्जा उथापति विशा उत पथि अलोको उथा ตังโกปะนิถังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวบุพเพอนันตสุเตสุงธรรมเมสุงจักอุฏฐัพพะติยานังอุฏฐัพพะติปัญญาอุฏฐัพพะติวิชชาอุฏฐัพพะติอะโลโกอุฏฐัพพะติ อตังทุกขานิโรอริยสันจันติเมผิกเวบุพเพอนานุสุเตสุทั้งเมสุจักคุอุทปติยานังอุทปติปัญญาอุทปติวิชาอุทปติอโลโกุทปติตังโกปัญญทังทุกขานิโรโตอริยสันจังสันจิกาตันพันติเมผิกเวบุพเพอนานุส Sư tê sung tham nê sung chạc kung utapati ta pa ti ya nang utapati ta pa vi cha u ta pa ti a lo ko u ho pa ni tăng tu kha ni ro tha a ri ya san chang san chi ka tan me pi ka ve pe a na nút sung Tham mê sung chạc kung utapati ta pa ti ya nang utapati ta pa vi cha u ta pa a lo ko ิทังทุกานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุเบอนานุสุเตสุงธรรมเมสุงจักขุปปติยานังอุปปติปัญญาอุปปติวิชาอุปปติอโลโกอุปปติตังโคปนิตังทุกานิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันภเวนทังติเม Ariya sát chẳng phá về tan phan thì mê bị cơ về mục về anna nút sụt tê xuống thầm mê xuống chặt cũng uta bà tỷ ya năng utapati bà tỷ văn ya uta bà tỷ uy cha uta bà tỷ alo cô uta bà tỷ tăng hô Ariya sát chẳng phá tan thì mê bị cơ về mục เป็นอนานุสุเตสุงธรรมเมสุงจักคุณอุทาปติยานังอุทาปติปัญญาอุทาปติวิชาอุทาปติอโลโกอุทาปติยาวากิจันยาวกิวันจะเมีพิกเวอิเมสูจาตุสูอริยาสันเจสุเอวันติปาริวันทางทวาราสาการังยาทาภูทางยาณธรรมสันนังนาสุวิสุทังอาโอสิเนวั तावहङ्कवे सथेव के लोके समरेके सब्रह्म केशन्समनब्रह्मणीया पचाय सथेवा मनुसाय अनुन्तरं सं मा संभूतिं सं मा संभुतोपञ्चन्यासिं ยโตจัคโหมีพิกเวอิเมสุจัตุสุอริยสันเจสุเอวันติวะปาริวันดังทวาทาสาการังยาถาภูตังยนาตัสันังสุวิสุตังอาโอสีอาทังพิกเวสัเทวะเกโลเกสามเรเกสัพรัมมะเกสัตสัมมณัพลัมมานิยา caya satewa manut saya anun tarang sammaam boting sami sam Punto panchan ya sing yaan capanak metan sanang uta aku pak me wimut dimaca di dinandina Th punappak wodi อินทามโบจาภะกวาอินทามนาปจาวักิยาภิกขุภะกวัโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจาปนาเวยาการันสมิงปัญญาเมณีอายัสมัตตกันโยยาสสาวิรชังวิตามะลังธรรมะจักขุทัปติยังหินจีสมุทยาธรรมังสัมปทังโนนิโรธาธรรมมันติ ปวัตติเตจาภกวาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัตถมานุนสาเวสุงเอตัมภกวตาภารณาสียังอิสีปตาเนมิกาตาเยอนุนตารังธรรมจังกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมณีนวาพระมณีนวาเทเวนวามะเรนวาพระมุนาวาเกเนจิวาโลกัสมินติ กุมานางเทวานางสัน์ทั้งสุตตวาจตุมหาราชิกาเทวาสันธมนุญสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัน์ทั้งสุตตวาตาวติงสาเทวสันธมนุษย์สาเวสุงตาวติงสานางเทวานางสันทั้งสุตตวายามเทวาสันธมนุษย์ sa ve sung ya ma nang te nang san thang sutta wa du san tham adun sa ve sung du nang te nang san thang sutta wa nim ma narati te san tham adun sa ve sung nim ma nang te nang san thang sutta wa

อภติวัติยังสามาเนนวาพระมณ์เนนวาเทเวนวามะเรนวาพรหมุนาวาเกเนจิวาโลกะสมินติอิทิหาทเตนะกนะเนะเตนะมหุเตนะยาวะพระมณ์โลกาสัตโตอัอบุคันจิยัญจัตทะสัจหา अती लोक तथातु संकंपि संबकंवि संभवेति अपमानो च ओलारो उपारसो लोके पतो रओ सी अति काममे वतेव नं केवानुपावम अतको भगवा उत्तानं उत्ताने सी अन्य सिवात पो कोण तनजो अन्य सिवाता पो कोण अनुति इति इथा अयत्समतो कोन्ठं यो सा कोन्ठं योत वा न माँसीति बुद्धिचेत्ौति चेत् सति इति पिसो भगवारहं संमा सं भुन्दो बीजाचरणसंबन्नो सुखतो लोकविथून् अनुन्तरो भुरिशतं मसारति सन्धा देवमनुंसनं भुन्दो भगवति

Sa wakasang ho saangi pano, bhagavato sa wakasang ho yati tang, cantari puri sa sangho, yukani, anta puri sa bung salae, sa, bagawato, sa sangho, ha unayo pa, unayo takinayo, anjari karaniyo, an darangbunya ketang lokasate, putisip cindamanip yang mantang. กินดามณีปิยังมันตังยาสันธาสังกอนังอุปัสสันติสีเนหังมาตาปิตว่าอ r a n หังพักวัดจามหาราชาตวังมังปันโอสันตุโนติปังเะเรเทวสุโพเสธิกินจีเทวเยสักุปจังทัสมิงกินเนวัตตาปิยังกันตังสาริปโตพระวันตุเมสิทธิลาภังชนะนาเยมณีตินดาปิยังจัตทานังสัพเพชนะพักวชนาปิยังมะมะบทที่สิบเจ็ดสักตาวา BS ketawa puterat tenang Osa tangu utamaang orangrang hitang tewa manut Sanang huta cenak sotina nasantu petawa sape tu kau masukmente ketawa tent tenang osa tangu utama orang padlah upa semenang Tamate ceak sotina nasantu petawa sap a yang Pak yang sangkatte cenak sotina. Natsanto padawa sabbe roka umpas mewate Budi jeteng budi swet blok di song budi jet buda nusati Idibiso pagawa arahang sama sambunto Wicacarana sampanno sukatolo Kawitun anuntaro buri satama sarati Satadewa manun sanang punto pagawati सुवाखातो भगवता तं मो सन्धिगो अकालिको एहि पाचिको ओपनयिकोपाच्यातं वेथितको विन्युति पुतिका समनुसति सुपति पन्नो भगवतो सावक सो भगवतो सावक यायपतिपन्नो भगवतो शावक सहो भगवतो सावक Jati tang cantari puri sayukani anta puri sabungkala e sampa kawato sawa kasangho gunayo pa gunayo takinayo karaniyo anun tarang bunya ke tang kasati puti mantang cindama ni mantang ya santasangko nang upasanti sini hang mata tawa ora hang pakotan มหาราชาตวังมังโพสันทุโนติปังเกรเทวโสุโพเสธิกินจิเทวโเยสโคปจังทัศมิงกินเนวะตันตากิยงกันตังสาริปุโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะนัเยมณีจินดาปิยงจะทานนางสัพเพชนะภาุชนาปิยงมะมะุติสิเบักตวะศักกะตวะพุตรัตนนางโอสถังอุตมังวรังอีตังเทวมนุษยานางพุทธะเตเชนาสโสธินานัตสันตุปตวะสัพเพทุกข้ามูบาสเมนตุเต Saakatawa tambara tanang otse tang otamang werang tali lahu pa sama tece na sotina na santu kotoa sate peyabu pasemen tute saakatawa sangkara tanang nang otse utamang otamang Ah a pa wune sang na sotina na santu kotoa sate rokabu pasemen tute boti cetuk boti si berlok ti sam. Bồ Tát Chế Phật Anu Sư Tỳ Iti Bi So Bhagava Rang Samma sambunto Vi Cha Charana Sambanno Sukato Lo Kavi Chun Anuntaro Puri Satamma Saradi Satta Te Vamanun sanang Nang Buddho Bhagava Ti Bồ Tát Bảy Tam Anu Sư Tỳ So Akato Bhagava Ta Santi Tiko Akaliko Ei Basiko

jantari puri sayu khani anta puri sambungkala e sapa kawato sawa kasangkoha unayoh pa unayoh dakinayoh ancali karaniyoh anuntarang dunyak hewtang lo kasati puti si cintamani piyang mentang cintamani piyang mentang ya sangtasangkoh sangta na sini hang mata orang papu tajah. มหาราชาตวังมังโพสันตุโนติปังกดะเทเทวสุโบสถิสิทินจีเทวเยสโกปจังทัสมิกินเนวัตทาบียงกันตังสาริปุโตพระวันตตเมสิทธิลาพังชนะนาเยมณีจินดาบียงจัทานังสับเพชนะภูชนาบียงมามาปฏิสิบสักกตวาสักกตวาอุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังอีตังเทวามนุษยานังพุทธเตเจนาโสตินา Natsanto patawa sa petu ka wu basamain tu te tamara tanang ko sa tang utamang warang palila wu tamah tamma na sotina natsanto patawa sa pe paya wu tu te tanang ko utamang warang pa yang pa wu yang sang tece na sotina natsanto patawa sa pe ro ka putih soong cina banjon จชยาสนากาตาพุทธเจตวามรังสว่านังจตุสัจจะสังระสังเยปิวิสุงนราสภาตันังกราทะโยพุทธาอัตาวีสตินายกาสสะเพปฏิตามัยังมัตเตเกเตมุนิสราสีเซปฏิโตมหยังพุทโตธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิิโตมหยังอุเรสัมภะกุณากรโออัตเยเมอนุอุตโตสลีพุตโตจัตถกิเนโคนันโยปิิภาคสมิงโมคลาโนจวามเก ตักินีโซนีไม่ยังอาสุงะนันทราอุรากัโพจะมาาโมอุปาสุวามโสตะเกเกสุโตบิติภาคัสมิงสุริโยวะปปังกะโรนิสินโนสีสัมปันโนโสวิโตมุนิบุงกะโวกุมารกัจโปเทโรมเหสีจิตตะวาทกโอโสไม่หังวัฒเนนิตังปฏิธาสีคุณากะโรบุนโนอังกุลีมโลจาอุปลีนันทศีวะลีเทระปัจจัยเมชตาณัลเตติลกาามะ Sesa siti mahadhera wicita cina sa wakaita siti mahadhera cita wanto cino rasaja lanta silate cina angkama ngesu santita. Na tanang pura toa sikta kimemeta sutekang tajakang pajatoa sikuame angkuli malakang. Kantamorapari tanca ala nariya sutekang akase asik sesa pakara santita. จินาณาวรสัญญุตตาสัตตปักระลังกตาวตาปิตาทิสัญชาตาภัยรัชตุปัตตวาเอเสสาวินายังยันตุอนันตจินาเตชะสาวะสโตเมสกิตเยนาสตาสัมพุทธปัญจเรชินาปัญจรามัจฉันีวิหารัตังไมตะเลสตาปเรนตุมังสะเปเตมาบุริสาสะปาอิเจวะมันโตสุขโตสุรโคชินานุบาเวนะชิตุปัตตโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโกสังขานุบาเวนะ चिदन्तरायो सर्तं मानुफ पालितो चरमि चि न पञ्चरेति बुद्धिशिक्षां पावुमाकान् पावुं सङ्गं समनितसा उधन्दाङ्गी मेघलाङ्गुदित हो रचसे न मारन्धानाधितां मविति नाचितवामुनिन्दो

นาราคิริงกจาวรังอติมัตตัพุตังตาวกิจังสมาสานิวะสุธารุนันตังเมตามพุเสกวิตินาชิตวามุนิมโตตันเตชะสาวตุเตชะยมังกลานิอุกิตาขัดขมาติหัตตาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัทังคุลีมาละวันตังอิติพิสังขตมโนชิตวามุนิมโตตันเตชะสาวตุเตชะยมังกลานิ

ada hutang Bannya padi paito citawa munto tante caasa bawa dute saya mang nanti kangwi putang Maihiting Putde natera pucca genak tamak bayanto intu pad sawwitina citawa muto tante casa bawa dute saya mang Tuka ditik Puca geak sudahdhaang pelaangwi <laughs> sutik cudi dipakapitaang ญาาคเนาวิธินาจิตวามุนิมโทตันเตชะสาบวตดุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาตากถาโยวัจโนทินาทิเนสารเตมทันทีตวานะเนกาวิวิธานิจุปันทวานิโมคังสุคังอธิกเมยญาณโรสปัญโย Ma karo ni ko sampah baninang pureretawawa para mi sampah pattospo diutanang etenak sa cawat o dute jaya manggelang Jayanantopo sakayanan nantiwantano ewang tawang Wijayoho ijayanzo Jaya manggale cita palang ke si kare apik. สิกสัมภพุทธานังอักัมปโตพโมตติสุนักตังสุมังขลังสุปภาทังสุตติตังสุปโนสุมุหุโตจะสุยิกธรรมรัมมะจริสุปทักขินังกายกรรมมังวาจกรรมมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมมังปณีทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตันเตปทักขิเน พาวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสตาสุธีพาวันตุเตพาวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธัมมานุภาเวนะสตาสุธีพาวันตุเตพาวัตุสัพพังคลังรักขันตุสัพเทวตาสัพสังขานุภาเวนะสตาสุธีพาวันตุเตบทที่สิบจปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีตุเปะเรโพธิฆเรตาอิงตาอิงตาธรรมทานในเนนะพระวันเตปูจิตาสุติงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทราชมจชานาวกาจพิกโวสารมิกาธนาปฏิอุปัสสกาขามาจัเทสานิขามาจัอิสราสัปนาภูตาสุกิตาพระวันตุเตชลาวิชายปีจะอันธสัมภวา สักเซทัชาตาตถาโมปาติกานิจญานิกังธรรมาวรังปฏิจจปัติเจจัเตสัพเพปิทุกขสสะกัลโณตุสังกัสังขยังตถาจีรังสตังธรมโมธรรมัตตาราจับุคลาสังโฆโตุสัมโมสมังคาวาอัตถายาจัหิตายาจัอาเมรักขตุสัมสัมธรมโมสัมเพปิธรรมจาริโน พุทิงสัมปะปุเนยามะธรรมะอริยปะเวทิเตปสัสนาหุตุสาเีปิปนินพุทธะสาสเนสัมมาธรังประเวณชันโตคาเลเทวพาวัสสตุอุทิภาวยะสัตตานังสมิตังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจัตราชังิจังรักิตังปุตตะกังเอวังทำเมณเมนะราชโนปะจังรักขันตุสัพพะทา ดิสมาเทวดาหุกโยชนากถาทุกข์ปัตตาชนิดทุกขากายปัตตาชนิพยาโสกปัตตาชนิดโสกโอนตุสัพเปปปานิโนเอตาวตาจามเอี๊ยสัมปสัมปทังบุญญาสัมปทังสัพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทธิยาทานังท่านสุสัทธายศีลังรักขันตุสัพปตาภาวนาบีรตาโอนตุขจันตุเทวดาคตา สัพเพพุทธาพลันปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังปันทางฮิสปพโซบทีสิบกสุมังคลาคัถาโอตุสัมปังสุมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสตโสทีบาวันโอตุสัมปะมังคลังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรัง โอตุสัมพังสัมพังสุ망กลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรันตรังโอตูสัมพังสุ망กัลังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสตีโหนตูนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจอนิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตรพระปฏิทและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดที่จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระพิตาย,ยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหวครูอกแปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระผดจักรสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินอบคุณครับ